สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกอกค่ะ มาดูลุงก็มาดูบ้านของ ต้นฮักไม่ใช่บ้านหมอหนุ่ม บ้านของต้นฮักนะคะ สูงใหญ่ค่ะ สองชั้น หอชมดาวด้วย
ก็ยอกันเป็นประเด็นอยู่มั้งเนี่ย ฮะ
สามห้องน้ำ
ครับ
สองห้องนอน เหล็กก็ เป็นไงเน่งเหล็กก็ใหญ่ใช่ไหม
โอ้ใหญ่มาก
<laughs> ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
ใครมาเห็นโอ้ใหญ่มากทุกคนเลย
อืม เหล็กใหญ่
ใครมาเห็นใหญ่มากทุกคนเลย
อ่า โอ้ใจเย็นใจเย็นเกือบได้ภาพสวยแล้ว
บอกมามุด
เกือบได้ภาพสวยแล้ว ตึงลงพอแหงได้ติ
ยูทูบผมช่องเอาไม่ขึ้น ปกติแล้วบอกว่า เอาไม่ขึ้นแน่นอนถ้ารุ่นนี้เอาไม่ขึ้นครับ
โอ้
ผมคนแรกที่จะมาเข้ามาบอกว่าเราย้ายให้มันช่วยย้ายหน่อยผมจะเดินหนีเลย
<laughs> นึกว่า ยูทูบเบอร์ล้อหาม <laughs> มันต้องเอาอัน ลอกพู้นแล้ววันนี้เนาะอันวีออสเนาะ <laughs> รุ่นนี้หามไม่ได้แล้วรุ่นนี้นะ
หาไม่ได้เหล็กอย่างดีเลยเหล็กบีมอย่างดีเลยเหล็กเสา
เออ เด็กอย่างดีหนาแน่น ใหญ่ด้วย
เพิ่งมาขึ้นไลน์เนี่ย
อ๋อเฮ็ดบ้านทางนี้บ่ น้ำมาพี่ นี่เอียงน้ำพี่
สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับที่มาขึ้นไลน์
น้ำไหลโจวะพี่ น้ำไหลมาทาง
ก็ได้ตูนแล้วคุณ
เอาไปจูนนู่นบอก
ครับคุณครับสวัสดีครับ
แต่ทางระบบ
ป่าไม้องค์ปู่น่าดูตอนโตสวยงาม
ลุงก็มาชมบ้าน ต้นฮัก ใหญ่กว่าที่ทำใหญ่กว่าทุกร้านนะคะ มานั่งชมเลยนะคะ นั่งชมอ้อใหญ่มาก เสาใหญ่
ก็เต็มร้อย
คานใหญ่ อะไรอะไรก็ใหญ่หมดนะคะ
ฮะ
เหล็กใหญ่
โอ้หลังแล้วเสีย
หลังไม่ดีหลังเดียวเสีย ต้องใช้สเปรย์มานา
ไม่ได้พี่มนาบอกแล้ว
ให้แกไปใช้ขวดนึง
ถ้าคนปวดนะห้ามใช้
โอ้ให้แกไปใช้ขวดนึงยังไม่หายเลย
ไม่แกไม่ค่อยได้ใช้
เหรอ
แกลืม
แกลืมเหรอ
บอกให้ฉีดทุกวัน
โอ้ นะต้องฉีดทุกวันใช่ไหม
ฉีดไปเห็ดครับ ตอนรื้อ
เอาหัวมาชนก็ได้นะ
ไปตอนรื้อดิ
ตอนเรือน่ะ
ตอนรื้อคนยกก็ได้แล้ว เขาคงรื้อเป็นชิ้นๆนะเขาคง
เขามาคงจะไม่คิดรื้อลุง
มีมิลนะเนี่ย ฝั่งนี้มันพ่นมันเปลี่ยนสีเฉยมัน
วันนี้ทำเต็มที่
มิลครึ่ง แต่มันเป็นสีดำเฉย
เขาพ่นสีว่ะพี่ออส
อันนี้มันเคลือบสีเนี่ย
โอ้ เหล็กเหมือนกันแต่เขาเคลือบสีป่ะพี่
กันสนิมเคลือบสีกันสนิม
อ๋อ
มันก็ พัดสีรถอ่ะ
อ๋อ
ก็พวกแมสมาหลายอันนะ
ใครมีแม่มาหลายอัน ผมมีแม่สีชมพูลุง
สีชม
ผู้ใหญ่เขาให้มาผู้ใหญ่บ้านของใหม่อะไรยังไม่ใช้เลย ของใหม่ ลุงต้องใส่สีชมพู
ไม่ใส่ครับ
ไม่ได้ใช้แม่ผู้ใหญ่ให้มา
ยังไม่ใช้เนาะเอาพร้อมกันเนาะ
ของใหม่ ของแม่ผู้ใหญ่ให้มา
อ่า
เลยเอาของที่ใช้มา ผมไม่เคยใส่สีชมพูนะ
ที่นั่งจิบกาแฟชมบรรยากาศตอนเช้าได้เลย
ก็ติดไปด้วยกัน ไม่ได้ใช้ของใหม่
คุยกับใครวันยังนะครับ
นะฮะ ได้สีชมพูครับจากแม่ผู้ใหญ่ครับ แม่
พี่อ๋อเมื่อไหร่ย้าย เมื่อไหร่ย้าย หาที่อยู่ใหม่ วันนั้นเอาของพี่อ้อย มันจะย้ายของพี่อ๋อแล้วลุง หาเรื่องย้าย ถ้าเกิดย้ายออกจากตรงนั้นเอาเข้าไปในรั้ว
อ้าว เฮ้ย้ายแล้วเด้อแก่นได้หายเนาะ
ป้าสมรอาบน้ำยัง รู้ยังว่าสวดมนต์ จะบอกว่าหนูไม่รู้นะ จะเป็นโอกอกอีกทีนี้ จะเป็นโอกอกมานี่ You know? แปลว่าอะไรไม่ดี ลุงพูดเมื่อกี้แปลว่าอะไร
เราก็มาติดตามดูบ้าน หลังนี้นะคะจะสวยขนาดไหน ดูรูปร่างก็ น่าจะสวยอยู่ค่ะ เรามาติดตามดูตอนเสร็จนะคะ ว่าจะสวยขนาดไหนนะคะเพราะว่ามีชั้นบนด้วย2ชั้นด้วย โอ้
เล็กมันเรือก็ แต้มใส่เลยก็ได้ ล้าน
ออกแบบมาจาก บอกว่าออกแบบมาจากกรุงเทพนะนี่ เขาออกแบบมาจากต่างประเทศนะ ไม่ใช่กรุงเทพจากต่างประเทศนะออกแบบนี้นะคะ นี่นะคะ
แต้มก็ได้อยุ
นี่นะคะ
ป้าเขา
นี่นะคะใหญ่อลังการนะคะเหล็กก็ใหญ่นะคะกว้างก็กว้างนะคะห้องน้ำก็3ห้องน้ำนะคะ นี่นะคะร้านนี้จะทำหรูหราทำใหญ่มากกว่าทุกร้านนะคะ อันนี้นะคะ เหล็กก็แน่นหนานะคะ ทั้งกว้างทั้งแน่นหนานะคะ ร้านเจ๊น้อยเก่านะคะตอนนั้นเจ๊น้อยขายผ้าฝ้ายอยู่ตรงนี้นะคะ พอดีเจ๊น้อยก็ซิ่งร้านให้ต่อให้ต้นฮักต่อนะคะ ต้นฮักก็จะทำเป็นร้านใหญ่เลยนะคะ นี่นะคะจะเป็นสูงจากชั้นดินขึ้นก็ประมาณ1ศอกค่ะ ขึ้นจากชั้นบนดิน1ศอกนะคะ
ยังเสริมมีแล้วเด้อยุบสรุปลง
โอ้
แล้ววะ
เอา
แต้มไปซื้อๆได้
โอ้ เกือบเกือบเกือบ เกือบ
แต้มไปซื้อๆเขายังไม่ได้เคฟแผล
เกือบเกือบเกือบ เกือบได้เอ็ดไหม <laughs> เกือบได้เอ็ดไหม <laughs> อันคลิปนี้เราพอแค่นี้นะคะลุง
ความมั่นคงนะแต่ว่า
ค่ะงั้นคลิปนี้เราก็พอแค่นี้นะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ย่าหนิงด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ